เพจแอดมินต้น TP7 ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย 100% ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ID นี้จะขึ้น rank Con แล้วต้องเอาตัวอินดี้ส่งขึ้น และเราก็จะเกมตามระเบียบหรือเปล่า ต่อยมอทอสกี่หมัด ไม่น่าถามเลย ต่อยมอทอสกี่หมัด ชาร์จหมัดก่อน ทุบเข้าไป ต่อยมอทอสนี่น่าจะสัก10หมัดได้ ไม่รู้มันจะตายไหม10หมัดยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะตายหรือเปล่า วันพันแมนไซตามะ ตัวนี้ไซตามะเลย โดนเวทอีกชีวิตอยู่ลำบากจริงๆ ให้เตี่ยวไปไกลก่อนนะต้องการ4นั่นไงบอกให้ออกไปไกลก่อน เวล4แล้ว แตก โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย2 วิ2 วิ2 วิ โหไม่ถึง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  มันจะเวทเลสมันจะไม่ให้เราเล่นเลสเลยใช่ไหมเนี่ยเกมเนี้ย เรียบร้อย มันจะไม่ให้เราเล่นเลสเลยนะ อ๋อ จัดไปเลสกูไม่ต้องใช้กูต่อให้ เคลียร์คลิปก่อนได้ไหมเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน ขอเวลาฟาร์มแป๊บดีนะไม่เสียบูเสียเลสยังพอได้อยู่ สวยโอ้โห นึกว่ามันจะ Feel the Sun ลัดบูกูได้โอ้ตกใจตกใจมากเกือบแล้ว ลัดได้นี่ไม่ฮาเลยนะ หายไป หิวเงินมาก ฮึบหายเรียบร้อยเผลอ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะจะมาเบียดเลสอีกแล้วใช่ไหมไอ้สัตว์2เกมต้นเกมยังไม่ได้สักครั้งเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลสโอ้เลสในที่สุดก็ได้ใช้เลสแล้วโอ้ดีใจ แรดมันจะลงมา เฮ้ย โอ้ตายตายตายอยู่ตายอยู่โอ้ผลักเขาป้อมผลักเขาป้อมผลักเขาป้อม2 วิ2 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 วิถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก เลนล่างเลนล่างเลนล่าง วันอังคารนะครับวันอังคารนะ หายไปหนูหายไป จะทำอะไรจะทำอะไร ตรงกลางระวังนะตรงกลางระวังนะมุราดอยู่นะ ไม่มีคนวิ่งผ่าน โอ้ไม่ตาย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมอทอสเฮ้ยตอนนี้ของมันยังไม่เยอะนะ ตรงกลางตรงกลาง ตีป้อมไปตีป้อมไป จะได้บล็อกเคนแล้วโอ้มันจะยังจะเอาเลสอีกเหรอเนี่ย เป็นอะไรกับเลสกูวะ เฮ้ยเลสจะตายเลสจะตายเลสสาหัสเลสสาหัส เลสสาหัสเลสคุงสาหัสแล้ว ปิดได้ปิดได้ปิดได้ครับปิดได้ ฮึบฮึบ ป๊าบแตกหนึ่งแตกแตก สองวิสองวิ ชาร์จหมัดรอเลยวันพันแมนปักเรียบร้อย สวยสวย dark ได้ dark ได้ dark ได้ Dark Slayer ได้ มาช่วยตี dark หน่อย โอ้ช่วยตีหน่อยเฮ้ย กล้องอย่าไปเรียกตีนมาสิ ปึ๊บ รวยอยู่ตอนนี้รออมนี่อามาโหครั้งเดียวหายในตำนานบอกเลย สกัด ไซตามะคุง2 วินะ2 วิ เฮ้ยให้ดึงมังกรหนีวะ อุตส่าห์จะตีให้โอ้ยตายเถอะ เลนล่างเลนล่างเลนล่าง กันมังกรหน่อยครับกันมังกรหน่อย กลาง2นะล่าง1 ให้มันอยู่กลางมันอยู่กลาง ปัดไปปัดไป โอ้โหหมัดเดียวตายตายแบบไม่ได้ตั้งใจโอ้โหมูลาดอยู่ดีก็ตายโอ้อยู่ดีๆก็เป็นลม จะมีคนโดนจับกำลังจะมีคนโดนจับกำลังจะมีคนโดนจับ3 วิ 3 วิ 2 วิ 2 วิ 2 วิ 1 วิ 1 วิ มันไม่เข้ามาวะ อ้าว ข้างหลังหาย2 วิ 2 วิ 2 วิ แตก เฮ้ยมูลาดเฮ้ยข้างหลังเขาไปทำไมอ่ะ แตกป้อมแตกป้อมแตก เฮ้ยตายมูลาดตาย บนกำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อน2 วิ 2 วิ 2 วิ 1 วิ 1 วิ หือล้ำหน้าปับตายไปสิหนู เรียบร้อย
ว้าว
โอ้โหบัฟหมัดบัฟหมัดบัฟหมัดรัวๆมอทอสไม่ให้กูต่อยสิไม่เข้าไม่เข้าจริงๆต่อยไม่เข้าอ่ะเด็ดเกมต่อยไม่เข้าแม่งเอ้ย เฮ้ยตรงกลางตรงกลางแล้ว มันจะตายแล้วเอานิดเดียวโหเล่นล่าง โอ้โหแรดคุงให้ตายเถอะนะ โอ้โหแม่งตายแล้ว มานาหมดแล้ว ตีดาก่อนไหมตีดารอก็ได้นะรีมานาก่อนแปลบวน เปิดดาร์กเปิดดาร์กเดี๋ยวขอบูแป๊บเปิดดาร์กรอเลยมาเปิดดาร์กรอหน่อย รีบจบเกมเร็วดีกว่านะเกมเนี้ย แตกแตกทะลึ่งทะลึ่ง สงสัยเหรอ สงสัยเหรอมึงสงสัยเหรอมูลาดสงสัยเหรอหนู สงสัยเหรอบัฟก่อนหนึ่งมาสองมาบัฟ5 stack ทุบไปไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะต้องเข้าแล้ว ไม่เอาก็ได้ดาร์กจบเกมไปหนู ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ นี่ไง โอ้โหบัฟหมัดนี้เพื่อเธอทุบปั๊บ โอ้โหเกือบกูตายโอ้เกือบตายนิดเดียว โอ้ไม่แตก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ไม่จบได้ไงเนี่ย เลนล่างวะ ตายเกิดอยู่ในวา ได้นะแรดเนี่ย เรียบร้อยวันพันแมนหมัดเดียวไซตามะคุงให้ตายเถอะหายเลยหาย
Wow.
ล่างล่างให้เตะต้องสร้างผลงานแล้วน้องตีป้อมไม่มีที เคียวอยู่ไหนวะหาเคียวแป๊บหาเคียวแป๊บหาเคียวแป๊บ มันยังไม่ยอมอีกเหรอเนี่ย31ตัวแล้วนะยอมยากยอมเย็นจังวะ ยอมยากยอมเย็นจังเลยหนู เรียบร้อย เราจะปรับ SOGER Channel เรียบร้อย เรียบร้อยแตกสกัดป่า ไม่ยอมสักทียอมยากยอมเย็นจังวะฝั่งนั้น จุติที่แรงคอนแบบ easy
Wow.
16.3เลยหรือ เกินไป 14.08 โอ้เกินไปเกินไปแต้มเกินไป เวอร์ไป31 19 66อะ มูลาด 3.0 แรด 1.9 โอ้ตัวโดนปั๊มโอ้น่าสงสาร